ช่วงนี้นะฮะจะเห็นว่าโลกของโซเชียลมีเดียนั้นค่อนข้างจะมีผลอย่างมากต่อการรับรู้ข่าวสารต่างๆของประชาชนนะครับรวมทั้งรูปภาพต่างๆเกี่ยวกับการเมืองก็มีการตัดต่อกันเยอะภาพหนึ่งที่หลายคนเนี่ยจำได้ติดตาช่วงนี้ก็คือภาพของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ค่ะ แล้วมีออกมาหลายเวอร์ชั่นแต่ว่าภาพนั้นออกมาเป็นมุมเดียวกันหมดเลย
ครับ
แต่มีการ
ใช่ฮะ
ตัดต่อที่ว่าเปลี่ยนเสื้อให้กับคุณชัชชาติบ้าง เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ถืออยู่ในมือ ซึ่งภาพต้นฉบับเนี่ยเป็นภาพที่ถือถุงกับข้าว เพื่อจะไปใส่บาตรในช่วงที่นายกไป ทัวร์นกขมิ้นนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนี้เกี่ยวกับสกู๊ปที่เกิดขึ้นครับ
นี่คือรูปต้นฉบับภาพที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ในชุดเสื้อแขนกุดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำมือข้างขวาถือถุงกับข้าวเพื่อไปใส่บาตรพระที่จังหวัดสุรินทร์ในช่วงที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปทัวร์นกขมิ้นที่ภาคอีสาน ต่อมาชาวสังคมออนไลน์ได้นำไปตัดต่อใส่ตัวหนังสือแปะรูปดาวที่เสื้อล้อเลียนการเมืองว่าชัดดาวโดยแฟนเพจของคุณชัชชาติเป็นผู้ดูแลเองกลับเน้นไปที่การบอกเล่าว่ากำลังทำงานที่ไหนไปตรวจอะไรใช้การโพสต์รูปภาพประกอบไปด้วยทุกครั้งแถมนำรูปที่ชาวสังคมออนไลน์ตัดต่อมาโพสต์เองด้วยทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ดีจนทำให้แฟนเพจนี้มีคนกดไลค์แล้วเกือบ 500,000 ราย ภาษาที่ใช้ในการโพสต์ที่เหมือนกับการเล่าเรื่องให้ฟังด้วยตัวเองจริงๆไม่เหมือนการจ้างแอดมินมาโพสต์ให้นั่นก็ทำให้แฟนๆรู้สึกได้ถึงความติดดินและก็เข้าถึงได้ขณะที่แฟนเพจชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีถูกตั้งขึ้นโดยระยะเวลาเพียงสั้นๆมีผู้กดถูกใจแล้วเฉียด 50,000 รายยังไม่พอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเริ่มยึดเอาชัชชาติเป็นไอดอลล้อเลียนแต่งตัวคอสเพลย์เลียนแบบส่งรูปมาประชันอวดโฉมกันเต็มหน้า Facebook นอกจากจะเปลี่ยนชุดให้คุณชัชชาติแล้วก็ยังนำคุณชัชชาติไปไว้ลุยสถานที่ต่างๆเพื่อบอกถึงความแข็งแกร่งที่สุดในโลก ดูฝั่ง Twitter กันบ้างครับก็มีการนำชื่อมาพูดถึงในทำนองที่ว่าท่านให้กำเนิดอะไรหรือท่านทำอะไรแล้วทำให้ผลมันมีพลังทำลายล้างบ้างจนได้ฉายาว่าชักนอริสไทยแลนด์เข้าใจง่ายๆหมายถึงว่าชักนอริสคือนักแสดงหนังแอคชั่นที่มีการนำเขามาล้อเลียนเป็นมุกของ American Joke ครับ ยิ่งไปกว่านั้นมีคนพัฒนาแอปเกมใน Android ชื่อชัชชาติครัชขึ้นมาลักษณะการเล่นเหมือน Candy Crush ทดลองโหลดผ่าน Google Play มาเล่นกันได้ฟรีไว้ให้เล่นเพลินๆเพื่อคลายความเครียดจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองไม่ใช่เกมรุนแรงหรือสร้างความแตกแยกให้สังคม ส่วนแอปถ่ายภาพฝีมือคนไทยอย่าง MOLOME ก็หันมาเล่นกระแสชัชชาติฟีเวอร์กับเขาด้วยโดยการปล่อยสติกเกอร์ชุดชัชชาติ พาวเวอร์ ออกมาให้โหลดแต่งรูปได้ตามสะดวกมีทั้ง Android iOS และก็ Windows Phone ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกกันว่าชัชชาติฟีเวอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านนี้เป็นเสมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่ง นับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจในการใช้แฟนเพจให้เกิดประโยชน์ในการสร้างแบรนด์ แฟนเพจที่ดีไม่ใช่เพียงแค่เน้นการขายของ แต่ควรจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับแฟนเพจในระยะยาว และให้ความรู้สึกถึงแบรนด์แบรนด์นั้น ไม่ใช่เพียงตัวหนังสือที่ใครก็ไม่รู้เป็นคนโพสต์ขึ้นมาครับ
นี่นะครับก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นถึงขนาดว่ามีคนมาล้อเลียนเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลตั้งขึ้นมาอาจจะเป็นรัฐมนตรีโนเนมแต่ว่าทำบุญตักบาตรครั้งเดียวกลายเป็นเน็ตไอดอลเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs> แต่ว่านี่ที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็ติดอกติดใจอยู่ในตอนนี้ก็คือชัชชาติครัชเป็นเกม
<laughs> ครับ อ๋อ คล้ายๆกับเกม
นี่นะคะ
Candy Crush ที่หลายคนเนี่ย
คล้ายๆกัน
อาจจะเคยเล่น
ใช่แต่นี้ก็เป็น ชัชชาติครัชนะคะไม่ใช่คำที่เขาครับที่ไปเขียนเป็นครัช ในภาษาอินเทอร์เน็ตนะคะ
<laughs>
นี่เล่นกันอย่างนี้สนุกเพลินๆดีเหมือนกันนะคะเป็นการจับเวลาแล้วก็เลื่อนหน้าคุณชัชชาติ
ครับ
ให้ตรงกันแล้วก็ในนี้
3อัน แล้วก็จะได้คะแนน
<laughs> แต่ให้แต่ละสีตรงกันแต่ว่าไปดูในแต่ละสีดีๆหน้าคุณชัชชาติไม่เหมือนกันนะ
ก็จะเป็นหลายเวอร์ชั่น
มีเวอร์ชันดราก้อนบอลเวอร์ชันซามูไรเวอร์ชัน300เยอะแยะมากไปลองโหลดเล่นดู
ใช่ฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้าไปโหลดเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
โหลดได้อาจจะเฉพาะ Android เท่านั้นก็เข้าไป Google Play Store แล้วก็เข้าไปโหลดกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเกมลุงกำนันของมวลมหาประชาชนด้วยนะคะเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์
ครับ
ก็เพลินๆอย่าไปคิดอะไรมากทางการเมือง
อ๋อ
เอาคลายเครียดบ้าง
ใช่ฮะ
นะคะก็สนุกสนาน
เกมลุงกำนันเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเล่นตอนเด็กลักษณะคือเป็นรูปภาพมาแล้วก็แบ่งเป็น
หลายๆช่อง
9ภาพบ้างหรือว่ามากกว่านั้นบ้างแล้วก็อาจจะเลื่อนให้ตรงมาเป็นภาพที่สมบูรณ์อันนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดได้แล้วก็เล่นได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะเพลินๆ
ก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นที่เกิดจากช่วงนี้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คลายเครียดกันอย่าไปซีเรียสมากเพราะว่าบางทีการเมืองนี่อาจจะร้อนแรงเสพมากๆแล้วก็อาจจะเครียดก็มาเล่นเกมพวกนี้เนี่ยคลายเครียดกันบ้างดีกว่า
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางต่างประเทศกันค่ะ
ครับ